เอ๊ะแล้วเป็นเวทมนต์จัดเพลงนี้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงนะคะ เพลงในวันนี้เราจะมา reaction เพลงเวทมนต์นะคะ ของ TWO LAY CHUNWEN JONIN และก็ LUMZUM ค่ะ คือนัทจะบอกว่านัทไม่รู้ว่าชื่อคนสุดท้ายเขาอ่านแบบนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะอ่านว่ารุมซูม รัมซัมก็ล่ำซัมแหละมั้ง ขอโทษด้วยค่ะ แต่คือเห็นเพลงนี้ออกมาไม่กี่วันทุกคนคือขอมาแล้วว่าพี่ JONIN ออกเพลงใหม่ค่ะ จะบอกว่านัทเป็นแฟนคลับพี่ CHUNWEN มากนะคะก็พูดอย่างนี้ทุกคลิปแหละเอาจริงๆ แต่ว่าพี่ CHUNWEN เนี่ยนัทเคยเจอตัวจริงอ่ะนัทชอบมากถึงขนาดนั้นไม่กล้าเดินผ่านเลยนะนัทแบบเดินสวนนัทก็ไม่กล้าแล้วก็แบบชอบจริงคนเนี้ย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่ม reaction กันเลย นี่นี่คือนัทไม่มีข้อมูลนะว่ามันเป็นเพลงเกี่ยวกับแนวอะไร beat ยังไงอะไรไง แต่ว่าจะคาดเดาจากชื่อก็ไม่แน่ใจอีกนะคะ เพราะว่าเรารู้จักอย่างดีแค่สองคนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่ม reaction กันเลยกับเพลงเวทมนต์ TWO LAY X CHUNWEN X JONIN และก็ LUMZUM ค่ะหนึ่งสองสามโอ้ เปิดด้วยเสียงจุดเลยนะคะ มีความไม่ไหม้ด้วย
Ladies and gentlemen Yo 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 ตอนนี้เชิญพวกคุณมาพบกับบ่าวสองเล
ไม่ระทึกจังอะ
X JONIN และลำซัมเอ็นชุนเวนิน the motherfucking house East Coast baby East Coast baby โฟลกูสับขาแล้วก็เล่นกล
โอ้ยบีด
ไอ้ที่มึงดูดมาทำให้มึงเท่ลง มึงไม่ต้องโทรมาทำไมมีเคโดมสะกดจิตพวกมึงไลกะเวทมนต์
โอ้
กูบอกไปแล้วไอ้สัตว์จะให้มาเห็นน้ม
โอ
และใครที่บอกว่ารักกูรักแม่งแน่นอน
<laughs>
กูแว้นมอเตอร์ไซค์แข่งกับสิบล้อ แต่กูไม่ตายง่ายๆไอ้สัตว์เพราะกูมีเวทมนต์
ใช่ถ้ากูมากับชุนเหมือนกูมีเวทมนต์สร้อยที่พวกกูใส่เขาเรียกว่าเดดโรกูแรปแบบเพื่อชีวิตไม่ต้องมาเย็ดโชว์
โอ
ไอชุน้มันบอกให้เฟกโอเคกู let's go กูลั่นยิ่งกว่าพี่เสกมึงลองว่าเย็ดโดไอชุนมันบอกว่ากูจะเป็นเป็นเม็ดโต โอกาสที่เข้ามาหาแน่นอนกูโอเค ถ้าลั่นกันมาอย่างนี้กูไม่มี say no อยู่แล้วเพราะตอนนี้ไม่มีแมวอยู่ชิบหายบ้านเมืองแม่งบูดแล้ว
ความ ความติดสำเนียงถิ่นอะเท่เดีย
ไอ้เหี้ยประจุกแม่งเดินสะดุดโพเดียมกูว่ามึงหลุดแล้ว
เออ
สติไม่มีมีแต่สตังค์ยัดแม่มึงสุดจริง
เขาลือว่าไทยนะยิงกันเองพวกมึงก็ยังไม่จุดยิง
ถ้ามึงจะมาบ้านกูกูบอกได้เลยว่า
เออ
say no
ไอ้มึงเลือกตั้งใหม่อีกกี่รอบเพราะกูก็ say no วันวันๆพวกมึงมีแต่จะเคียนทำให้คนเตี้ยลงระวังโดนกูสะกดเพราะว่าในแรปพวกกูมีเวทมนต์เย่พวกกูสับขาแล้วก็เล่นกล ไอ้ที่มึงดูดมาทำให้มึงเท่ลง
บีดเมาจัดเลย
มึงไม่ลงโทรมาทำไมมีเคโดมสะกดจิตพวกมึงไลกะเวทมนต์กูบอกไปแล้วไอ้สัตว์อย่าให้มาเห็นนม และใครที่บอกว่ารักกูรักแม่งแน่นอน กูแว้นมอเตอร์ไซค์แข่งกับสิบล้อ แต่กูไม่ตายง่ายๆไอ้สัตว์เพราะกูมีเวทมนต์
Flow กูมาแบบใสๆแต่ว่าไสยศาสตร์ คนอื่นเข้ามากันสายหล่อแต่กูแม่งสายประหลาด flow กูไหลสะบัด flow กันแบบหลายขนาด เหมือนกับเพื่อนกูที่ลีดกีตาร์กันจนเกือบสายจะขาด flow พวกกูแพร่ระบาดไกลไปยังหลายจังหวัด
โต
flow สั้นจนพวกมึงติดใจกูแบบหลายระดับ flow แบบหลายตำรับทำมึงไงขึ้นมาอย่าโดนพวกกูแม่ง flow ชิบหายเพราะโดนไปหลายกษัตริย์
โยโฟกูดังไปสามจังหวัด punchline จนพวกมึงหลังจะหัก เห็นแค่เงินทำพวกมึงอ่ะหังสะบัดโยไม่ค่อย้ต่างจากถังขยะพวกมึงอ่ะพวกกูมากันสี่คนมึงรู้จักเปล่าไอสัตว์แบบว่าสามกษัตริย์ขังกระจัด้โดนกูถุยน้ำลายใส่หน้ามึงแบบว่าหยามกระจัด
โอ โอ
ถ้ามึงยังปากหมาเดี๋ยวกูจะสั่งให้หมาไปกัด อย่าทะลึ่งในโทรศัพท์กูมีเบอร์ประหลัด เอาไปคุยประวัติแล้วเดี๋ยวจะจับแม่งให้หมดเลย
Yeah, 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 yeah กูว่าลำซ้ำ sound check one two sound พวกกูคุณภาพจากมึงนั่งฟัง ให้เวลาพวกมึงอีกห้าวัน ถ้ายังซาพี่บอกบอกว่ากูจะฆ่ามันนะ ลั่นปังแสบมึงหน้าพังปังลูกกระสุนไปตกที่บ้านมึงเอาซะบ้านพัง
เอ้ย แบบเสียงเขาดูขึ้นจมูกเท่ๆดีอะ
เดี๋ยวกูจับมึงตรวจเยี่ยวแบบข้าราชการสัตว์กูท่านอาจารย์แล้วกินตัวมึงเหม็นเปรี้ยวชิบหายเดี๋ยวกูลั่นกระบาลสัตว์คุย
เย่ เย่โฟกูสับขาแล้วก็เล่นกล ไอ้ที่มึงพูดมาทำไมมึงเทลง
โทนเท่มากเลยพอเข้ากับบีแบบเนี้ย
มึงไม่ต้องโทรมาทำไมมีเคโดนสะกดจิตพวกมึงไลกะเวทมนต์กูบอกไปเลยไอ้สัตว์อย่าให้มาเห็นนม
ซีวอล์กนะ
แต่ใครที่บอกว่ารักกูรักไม่แน่นอน กูแว้นมอเตอร์ไซค์แข่งกับสิบล้อ แต่กูไม่ตายง่ายๆไอ้สัตว์เพราะกูมีเวทมนต์ กูไม่ตายง่ายๆไอ้สัตว์เพราะว่าเพราะกูมีเวทมนต์
ว่ากันด้วยเรื่องมีเวทมนต์นั้นที่ได้มีเวทมนต์จริงๆหรือแบบมีเฉพาะตอนมีของด้วยค่ะ <laughs> เอ๊ะแล้วเป็นเวทมนต์จัดเพลงนี้โอ้โหเอาจริงๆ hook แบบ top มาก beat อย่างนี้กับโทนคุณ CHUNWEN นะคะเป็นคุณแล้วตอนนี้เท่มากค่ะเท่มากพี่บ่าวสองเลเฟี้ยวมากเลยค่ะชอบความแบบมีติดสำเนียงถิ่นแล้วมันดูดูเฟี้ยวมากอะเป็นคนที่ชอบแรปเปอร์จากทางใต้นะเพราะมันมีสำเนียงกันแล้วมันดูดุอะเป็นการ X กันที่เฟี้ยวมากแต่ละคนไวก็คือเมาจัดเลยเป็นไวบีที่เมามากเปิดตั้งแต่เสียงไฟแช็กก็ว่าแต่เอ๊ะแต่ตอนท่อนเปิดเท่จริง beat ก็ยังเฟี้ยวเอาไว้เต้นนะคะเพลงนี้เอาไว้เต้น C-Walk อีกทีนึง หมกมุ่นกับ C-Walk มากอะไรก่อน ยังเฟี้ยวเพลงนี้เฟี้ยวจริงคือไม่มีคำคือพูดคำอื่นไม่ได้แล้วนอกจากคำว่ามันเฟี้ยวมากอะเพลงเนี้ยเพลงมันซีดมากนะคะ แต่ละคำที่ฉันพูดมันแบบไม่ดีเลยอะออกมาแบบคุณตาภาพโอเคค่ะขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครมีเพลงไหนที่จะให้ทำก็ ใจเย็นๆรอนัดแป๊บนึงช่วงนี้นัดกำลังสอบ final อยู่นะอีกแป๊บนึงจะเรียนจบแล้วทุกคนอาจจะนัดจะมีเวลาฟังเพลงยาวๆกับทุกคนแน่นอนค่ะและก็ใครไปไหนก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้ไม่ดีเลยอะคือสถานการณ์ย่ำแย่มากอาจจะเป็นระลอกห้ามาอย่างเต็มตัวแล้วนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย